พรสวรรค์เนี่ยเปรียบเสมือนของขวัญค่ะ ชิ้นแรกในชีวิตที่สวรรค์ให้เรามา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเองเนี่ยจะเปิดแกะกล่องของขวัญนี้เมื่อไหร่ จะพบกับพรสวรรค์ของเรา จะรู้ว่าเรามีพรสวรรค์เมื่อไหร่เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อพบแล้วจะดีกว่าไหมคะว่า ถ้าเราใช้พรสวรรค์ที่เรามีอยู่ ดึงมันให้เจอหามันให้เจอ และทำมันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมทำมันให้เกิดรายได้ทำมันให้เกิดอาชีพ มีความเชื่ออยู่ว่าพรสวรรค์ที่เราได้จากโลกใบนี้มา มันจะไม่มีคุณค่าเลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักแสวงและสานต่อมันไปค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าพรสวรรค์เรามีอะไร เมื่อเราชัดเจนแล้วว่าเราอยากทำอะไร และให้เกิดรายได้เกิดประโยชน์เกิดอาชีพ กับพรสวรรค์ที่เรามีอยู่ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วลงมือทำมันลงไปค่ะ